เครื่องปรุงสำหรับอาหารเจ อาหารเจสำหรับคนไทยสามารถทำได้ทุกอย่าง โดยใช้เครื่องปรุงเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนส่วนที่เกี่ยวข้องกับเนื้อสัตว์ดังนี้ครับ 1. เนื้อสัตว์ใช้แทนด้วยเห็ดต่างๆ เต้าหู้ โปรตีนเกษตร 2. น้ำปลา ใช้แทนด้วยซีอิ๊วขาว เกลือป่น ซอสถั่วเหลือง 3. กะปิ ใช้แทนด้วย ถั่วหมัก เต้าเจี้ยว เต้าหู้ยี้ 4. น้ำมันหมู ใช้แทนด้วยน้ำมันพืช น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันงา 5. กระเทียม ใช้แทนด้วยขิง งาขาวคั่ว น้ำพริกเครื่องแกงต่างๆ 6. น้ำตาลทรายขาว ใช้แทนด้วยน้ำตาลทรายแดง ซึ่งไม่ผ่านการฟอกสี ให้ความหอมและรสชาติจากอ้อยธรรมชาติครับ